ถามหัวใจของท่าน โลกภายใต้ดวงตะวันนี้ เราต้องการโลกแบบไหน แบบที่มีทุกฤดูกาล มีสายธาร มีแมกไม้ และดอกไม้ หรือมีแต่ความแล้งร้าย ร้อนไหม้ ของแสงตะวัน
ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่ทุกภาคส่วนนะครับที่ต้องให้ความสำคัญกับวันนี้นะครับอาจจะเกิดจากการสูญเสียและนำมาซึ่งกระแสที่เราจะต้องร่วมกันดูแลอนุรักษ์กันนะครับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานีนะครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับก็ได้เห็นถึงความสำคัญแล้วก็จัดกิจกรรมวันอนุรักษ์ขึ้นนะครับในพื้นที่ของ สวนพฤกษศาสตร์นะครับดงฟ้าห่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในการที่จัดกิจกรรมให้ทุกภาคส่วนนะครับในพื้นที่จังหวัดอุบลและก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับได้ทราบถึงความสำคัญวันนี้นะครับวันนี้นอกเหนือจากจะมีกิจกรรมนิทรรศการต่างๆทางด้านงานป่าไม้ก็จะมีกิจกรรมการบวชป่านะครับแล้วก็มีคือกิจกรรมอาบป่าการเสวนานะครับขององค์กรของมูลนิธิแล้วก็ผู้มีส่วนร่วมนะครับในการที่ดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ
สำหรับกิจกรรมบวชป่าเนี่ยเราจัดอยู่ภายใต้ วันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาตินะครับประจำปี 2568 เป็นการประยุกต์นะครับเป็นการประยุกต์ในการที่จะนำพระพุทธศาสนาวัฒนธรรมความเชื่อที่จะทำให้ ปลุกสำนึกของผู้คนนะครับในการที่จะมาร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ส่วนต้นไม้ที่บวชเนี่ย ในความเชื่อก็คือเหมือนเป็นพระนะครับเราก็จะมีความเคารพ มีความให้เกียรติหรือว่าที่จะไม่ทำลาย เพราะฉะนั้นหลายที่ก็ได้นำกิจกรรมเหล่านี้ไปใช้โดยเฉพาะ ทางภาคเหนือนะครับมีการดำเนินกิจกรรมเหล่านี้ในหลายพื้นที่ แล้วก็ประสบความสำเร็จชาวบ้านให้ความร่วมมือแล้วก็ไม่ทำลายป่า นะครับป่าก็จะกลับมาอุดมสมบูรณ์มากขึ้นครับผม
คือหลักการง่ายๆก็คือ ให้ชาวบ้านไม่จุดไม่เผานะครับ
ก็อยากให้เริ่มจากครอบครัวนะคะ ซึ่งถ้าครอบครัวเนี่ยเริ่มจากที่พ่อแม่นะคะ สอนให้เด็กรู้จักรักธรรมชาตินะคะ ก็จะทำให้เด็กและเยาวชนเนี่ยซึมซับกิจกรรมนี้เข้าไป
อาป่าเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า forest therapy นะครับก็คือการบำบัดด้วยป่าเนาะที่จริงการคำว่าอาบป่าเลยเนี่ยมันมี ต้นกำเนิดมาจากภาษาญี่ปุ่นจากคำว่าชินรินโยคุครับ ชินรินแปลว่าป่า โยคุแปลว่าการอาบหรือการประพรมครับ เพราะฉะนั้นการอาบป่าก็คือการที่เราเนี่ยพาตัวเราเข้ามาอยู่ในบรรยากาศของธรรมชาติครับ เพื่อมารับ พลังงานจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็ให้ธรรมชาติเนี่ยเยียวยาสุขภาพจิตและสุขภาพกายของเราครับ ผลอีกอย่างหนึ่งของการอาบป่าก็คือ การที่ประชาชนเข้ามาอยู่ในพื้นที่ประกอบกิจกรรมในพื้นที่ป่าเนี่ยแล้วก็เกิดความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับป่าเนี่ยครับมันทำให้ประชาชนรักป่ามากขึ้นครับ แล้วก็เกิดแนวร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติขึ้นโดยอัตโนมัติเลยครับ โดยที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ต้องลงมือลงแรงมากเลยครับ เพราะว่าความรักความหวงแหนนี้มันเกิดขึ้นในจิตใจของประชาชน อยู่แล้วครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเราเองก็มีการทำกิจกรรม มีการประสานกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และก็ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งภาคประชาสังคมนะครับ ในการที่เราจะร่วมมือกันในแง่ของการทั้งการปลูก การรักษาการฟื้นฟูต่างๆนะครับ และขณะเดียวกันเราก็มีการพูดคุยกันหลายรอบ โดยเฉพาะแง่ของการตกลงทำงานร่วมกันเราเรียกว่าบันทึก MOU แต่ก็ต้องยอมรับว่าในแง่ของการทำงานจริงก็ยากลำบากเหมือนกัน เพราะว่าแต่ละหน่วยงานก็จะมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ การขับเคลื่อนนะครับอาจจะดูช้าไป แต่ว่าความตั้งใจยังคงมีอยู่ครับ และก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีกิจกรรมร่วมกันในแง่ของการทำตามบันทึก MOU ที่ผ่านมา ต้องขอบคุณนะครับทางด้านสำนักงานอนุรักษ์พื้นที่ที่ 9 นะครับที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนในเรื่องนี้ครับ